สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นก็มีอยู่ สองสาม ประเด็นจะเล่าให้ฟังทั้งเรื่องการที่ยึดทรัพย์ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ศาลปกครองกลางนั้นได้ออกมาบอกว่าไม่มีมติให้ยึดทรัพย์นั้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยศรีธนญชัยลอดช่องหรือว่าวิษณุจอมแถหรือเปล่าไม่แน่ใจนั้นก็ได้ออกมารับแล้วว่ายึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์แล้วไม่คืนก็เดี๋ยวจะมาแถลงให้ฟังส่วนดราม่าพิมรี่พายเจาะบาดาลก็ส่งผลให้ประวิตรนั้นเกิดอาการตกมันหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเอ่อที่ขุดนี้ที่แพงกว่าพิมรี่พายนี้เพราะว่ามันขุดไปลึกนะครับท่าน โดยราคาไม่กี่แสนของพิมรี่พายกับราคาหลายล้านของทางฝั่งที่มันไปขุดนี้นั้นก็ต้องจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยตอนนี้พิมรี่พายนั้นได้ออกมาโต้ปมขุดบ่อบาดาลที่กำลังเป็นดราม่ากันอยู่นี้นั้นโดยเผยปมโต้ขุดบ่อบาดาลที่ขุดเล็กกว่าหน่วยงานรัฐสิบเท่าขุดไม่ลึกนั้นเพราะว่ากลัวเจอนรกครับท่านอีกครั้งช้าๆชัดๆท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวโดยพิมรี่พายได้ออกมาบอกว่าสาเหตุที่ไปทำการขุดบ่อบาดาลไม่ได้ลึกเหมือนที่ประวิตรบอกว่าของที่หน่วยงานตนนั้นขุดลึกก็เพราะว่ามันคนละพื้นที่ขุดลึกราคาเลยสูงนั้นก็เจอพิมรี่พายโต้ปมขุดบ่อบาดาลเล็กกว่าหน่วยงานรัฐสิบเท่าที่ขุดไม่ลึกเพราะกลัวเจอนรกครับท่านเอาละเว้ยโดยพิมรี่พายฟาดนิ่มหลังโดนกระแสโต้กลับขุดบ่อบาดาลเล็กกว่าของหน่วยงานราชการถึงสิบเท่าเผยที่ไม่ขุดลึกเพราะเจอนรกโอ้ยกลัวเจอนรกนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ยมบาลผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วนั้นบอกว่าตอนนี้ต้นงิ้วดอกขึ้นเต็มแล้วนะครับท่านโดยตอนนี้เสี้ยนหนามที่ทู่ไปชั่วคุทยามนั้นจากการไปชะลูดปีนั้นตอนนี้ก็ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วก็ต้องจับตามองว่าใครนั้นจะมันได้ ลงไปใช้บริการในนั้นและก็หวังว่าอย่าเอากระทะทองแดงไปขายอีกก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองนั้นก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ครั้งก่อนนั้นมีดราม่าไปแล้วทีหนึ่งของพิมรี่พายนี้นั้นโดยจากพวกสลิมหรือเปล่าก็ไม่อาจทราบได้เพราะพวกนี้นั้นอยู่ดีมีสุขไม่ค่อยจะเป็นครับท่านโดยอาจจะต้อง อ่านสวดอิติปิโสหรือว่าแผ่เมตตาอะไรให้มันหรือเปล่านั้นก็เล่นอิบีไปก่อนแล้วก็มาที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสักหน่อยครับท่านก่อนที่จะไปเข้าข่าวที่สามัคคีขับไล่ประยุทธ์กันในวันพรุ่งนี้นั้นโดยย้อนดูยิ่งลักษณ์ทรัพย์สินถูกขายทอดตลาดส่วนไอ้วิษณุเอ้ยมันจะมันจะมันโอ้ยตายแล้วส่วนคุณวิษณุหรือว่าศรีธนญชัยลอดช่องรับเองยึดแล้วถอนเงินจริงโดยรับเองยึดแล้วถอนเงินจริงเฉพาะทรัพย์สินในชื่อยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชม โดย หลังจากที่เมื่อวานได้มีคำสั่งศาลออกมาว่ายิ่งลักษณ์ไม่ต้องจ่าย สามหมื่นห้าพัน ล้านในกรณี ชดใช้สินไหมทดแทนโดยระบุเหตุผลว่าเป็นคำสั่งไม่ชอบด้วยกฎหมายและอดีตนายกเพียงคนเดียวไม่สามารถที่จะระงับยับยั้งโครงการที่ทำให้มีการเบิกจ่ายงบประมาณได้ตามที่เสนอเรียนข่าวไปแล้วนั้น ก็ได้มีการออกมาบอกจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับท่านวันนี้ดิฉันจึงอยากขออนุญาตเล่าความในใจว่าดิฉันเองก็ต้องต่อสู้เรื่องการถูกประมูลทรัพย์สินทุกชิ้นที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงแม้เป็นเรื่องน่าเศร้าใจยิ่งนักแม้กระทั่งทรัพย์สินที่พ่อแม่อะไรให้มานั้นก็โดนยึดไปด้วยครับท่าน โดยบางช่วงบางตอนนั้นก็ได้บอกว่าหากยังเศร้าและจมจมปักอยู่ในอดีตเราก็ไม่มีความสุขเรายังต้องมีภาระดูแลอีกหลายชีวิตที่เขามาฝากความหวังไว้กับพวกเราอ่านะครับท่านผู้ชมโดยหากย้อนไปก่อนหน้าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกสิบวิษณุ เครืองามครับท่านแต่เครือที่ว่านั้นไม่ใช่เครือกล้วยแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นลอดช่องสลิมหรือว่าศรีธนญชัยนั่นเองโดยนางสาวยิ่งลักษณ์อ้างว่าเงินในบัญชีที่ถูกอายัดและถูกถอนออกหมดว่ายอมรับมีการถอนเงินออกไปจริงจากห้าบัญชีจำนวนเงินไม่ถึงหนึ่งล้านบาทและกรมบังคับคดีมีอำนาจที่จะสามารถดำเนินการได้แต่ตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านเพราะว่าศาลปกครองกลางนั้นบอกว่าไม่ต้องชดใช้แต่มันก็ยังเหลืออีกศาลหนึ่งก็คือศาลปกครองสูงสุดนั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยประโยคสุดท้ายสำหรับเงินในสิบเอ็ดบัญชีที่เหลือลอดช่องวิษณุกล่าวว่ากรมบังคับคดีทำเพียงอายัดไว้เท่านั้นเช่นเดียวกับที่ดินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการโยกย้ายถ่ายโอนเบื้องต้นการตรวจสอบยังจำกัดวงอยู่เพียงทรัพย์สินที่มีชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ถือครองเท่านั้นและต่อไปอาจจะต้องตรวจสอบที่ดินที่คาดว่าจะถูกถ่ายโอนมาฝากไว้กับคนใกล้ชิดอีกด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากข่าวสดออนไลน์ครับท่านโดยเล่นแง่แบบนี้นั้นเป็นเรื่องที่ทุเรศสิ้นดีคารากระซังหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่ก็ ไม่รู้จะพูดอย่างไรดีเลยครับท่านแล้วก็กลับมาที่โตโต้ปิยรัตน์หลังจากที่เมื่อวานทำข่าวเสร็จไปแล้วนั้นก็ได้เปิดเลื่อนไปดูไว้ทีวีเอาโตโต้ปิยรัตน์ครับท่านหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวมาแล้วชั่วครู่ชั่วยามนั้น พอกำลังจะปล่อยตัวออกจากเรือนจำปรากฏว่ามีรถตำรวจคันหนึ่งนั้นได้มาดักรอแล้วก็อายัดตัวไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ไปแล้วที่โอ้จังหวัดอะไรสักจังหวัดหนึ่งนั้นซึ่งไกลเหลือเกินกันเลยทีเดียวโดยถูกอายัดต่อโตโต้ปิยรัตน์ถูกอายัดตัวตำรวจคุมตัวไปสน.ประชาชื่นหลังเพิ่งออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้เกิดการแข่งใจ อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเพราะว่าหมายจับที่ออกมานั้นก็เป็นวันเดียวกับที่ได้ รับการประกันตัวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่านั้นโดย บางอย่างคิดนั้น ก็ไม่สามารถพูดออกไปได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องเก็บไว้ในอกอยู่ก่อนเดี๋ยวจะมาแถลงอีกทีโดยตำรวจอายัดตัวไปยังสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่นแล้วก็หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีประชาชนทั้งหลายนั้นแห่กันมาที่โรงพักนี้แล้วก็ได้ทำการเยื่อนขยื่นย้ายตัวอ่าเป็นเป้าหมายจับของสถานีตำรวจภูธรยางตลาดอำเภอกาฬสินธุ์อะไรของมันวะเนี่ยก็พาตัวไปกาฬสินธุ์เลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แค่นั้นศูนย์ทนายความสิทธิเพื่อมนุษยชนระบุอีกว่าระหว่างที่โตโต้ปิยรัตน์ถูกอายัดตัว ไม่มีญาติหรือว่าทนายความอยู่ด้วยก็เป็นสิ่งที่ออกมาประหลาดอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวหรือจะไม่ประหลาดตอนนี้นั้นเริ่มจะเป็นความเคยชินไปแล้วสำหรับรัฐบาลของประยุทธ์นี้ ก็ต้องติดตามอีกทีว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านส่วนม็อบสี่เมษายนนี้อืมจะมีประชาชนไปร่วมกันขับไล่ประยุทธ์หรือไม่นั้นผมก็จะไปบอกเขาว่าจะทำอะไรก็ทำไป นะครับท่านผู้ชมโดยอันนี้ไทยรัฐแจ้งเข้ามาอดุลเขียวบริบูรณ์ย้ำม็อบสี่เมษายันสามัคคีทุกสีไล่พลเอกประยุทธ์ครับท่านโดยความสำเร็จ ส่วนหนึ่งของประยุทธ์จันทร์โอชานั้นก็คือว่าทำให้ประชาชนทั้งหลายที่เป็น ฝั่งอื่นฝั่งเหลืองฝั่งแดงต่างๆนานานั้นสามัคคีกันโดยไม่ได้นัดหมายก็อาจจะเป็นไปได้เลยครับท่านรวมถึงการสามัคคีกันอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมของช่างกลนั้นหลังจากที่ได้มีการทุบการตีอะไรของช่างกลนั้นพอประยุทธ์เข้ามาแม่มึงเอ้ยตอนนี้ก็กลายเป็นว่าสามัคคีกันเลยทีเดียวนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะมีคนมา เยอะหรือไม่โดยนายอดุลเขียวบริบูรณ์ได้กล่าวว่า เปิดเผยถึงการจัดงานไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยที่อนุสรณ์พฤษภาประชาธรรมในวันที่สี่เมษายนนี้ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ร่วมกับนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช แล้วก็นายพิภพธงชัยอดีตแกนนำพันธมิตรเพื่อประชาชนของ เสื้อเหลืองสมัยก่อนนั้นและกลุ่มผู้รักประชาธิปไตยเป็นกิจกรรมที่จะสะท้อนความสามัคคีของคนในชาติเพื่อหาทางออกให้กับประเทศก่อนที่จะนำไปสู่ทางตันและสอที่จะเกิดกาลียุคสงครามกลางเมืองเพียงเพราะการกระหายอำนาจของประยุทธ์จันทร์โอชาส่วนในพวกถอดเทปดักฟังทั้งหลายฟังอยู่นะมึงจะยิ้มไม่ออกแน่ๆหรือจะยิ้มออกนั่นก็ช่างมึงไปก่อนนั้นโดยอันนี้ไม่ได้ตาฝาดแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นข่าวที่ออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชม โดยไอ้ โดยไอโอสามร้อย สี่ร้อยยี่อะไรนั้นมันก็แคปเข้าไปอ่านได้ส่วนข้างบนหัวเรื่องก็เป็นแบบนี้ก็ต้องติดตามอีกทีว่าประชาชนนั้นจะออกไปกี่มากน้อยนะครับท่านผู้ชม ก็อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นวิษณุรับยึงเอ้ยยึดทรัพย์แล้วไม่คืนโอ้อะไรของมันวะเนี่ยก็ยังเหลืออีกหนึ่งศาลนะครับท่านผู้ชมแต่ศาลที่ว่านั้นไม่ใช่ศาลไคฟงอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวถ้าเกิดศาลไคฟงนั้นจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้เดี๋ยวจะโดนข้อหาอะไรอีกก็มันจะเพิ่งส่งอะไรมาที่บ้านส่วนสิจ้านะภูเก็ตฟังอยู่มึงจะยิ้มออกหรือจะยิ้มไม่ออกนั้นก็สุดแท้แต่แต่โลมครับท่านรังสิมันโรมไม่ให้ราคาสิจ้าขู่ฟ้องมหนึ่งหนึ่งสองชี้ไม่แม่นกฎหมายอ๋ออันนี้ข่าวเก่ายี่สิบเก้ามกราเดี๋ยวรู้สึกว่ารังสิมันโรมเดือดอ้าวฟ้องหมิ่นศิระจอเรียกห้าสิบล้านโดยสสปทุมธานีพรรคเพื่อไทยโดนด้วย โดยจากกรณีที่ได้ไป กล่าวหารังสิมันโรมที่ไป ปมแถลงข่าวใส่ร้ายไล่ที่ชาวภูเก็ตครับท่านโรมเดือดเดินหน้าฟ้องหมิ่นสิจ้า จอเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านแล้วก็สสปทุมธานีพรรคเพื่อถอยเอ้ยไม่ใช่พรรคเพื่อไทยโดนด้วยปมแถลงข่าวใส่ร้ายไล่เจ้าไล่ที่ชาวบ้านภูเก็ตก็ต้องติดตามอีกทีโดยรังสิมันโรมก็ได้ออกมาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้นั้นตนก็เป็นสสเพิ่งเข้ามาได้หกเดือนแล้วก็ที่สำคัญไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยก็ไม่น่าที่จะมีอำนาจแบบนี้และถึงจะมีอำนาจแบบนี้นั้นอันนี้ผมพูดเองนะครับท่านผู้ชมเขาก็ไม่คง ไม่ทำอะไรที่มันถอยเถื่อนแบบที่โอ้ยพวกไหนบางตัวนั้นมันชอบทำกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นั้นก็ต้องติดตามต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรส่วนสิจ้าก็ได้ ออกมาบอกว่าอุ้ยมีปัญญาใจนั่นก็ช่างกับแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมแต่อย่าพูดแบบนั้นนะมันไม่ค่อยไพเราะส่วนไอ้ปาบูมาอีกแล้วหลังจากที่ห่างหายกันไปอย่างเนิ่นนานนะครับท่านผู้ชม เป็นด็อกเตอร์จากแคลิฟอร์เนียหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ signature แห่งความน่ายื่น มันทำยากครับท่านก็ยังคงสร้างความกากระอ่วมให้กับผมหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ธนกรเตือนโฆษกเพื่อไทยอย่าก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรมโดยนายปาบูมาแล้วสวนเพื่อไทยคดีทุจริตจำนำข้าวผิดจริงไม่ใช่แค่วาทกรรมชี้ศาลฎีกาตัดสินจำคุกอดีตรัฐมนตรีแล้วก็ข้าราชการเพียบเตือนอรุณีกาศยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยอย่าก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม ก็ต้องเรียนว่าเปลี่ยนข่าวไปก่อนครับท่านก็จะยังไงนั้นก็แล้วแต่ส่วนเจาะลึกอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหทำไมข่าวมันเสนียดจังไรติดมือติดสากหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าเจาะลึกกว่าเจาะลึกเออไม่รู้ว่าเจาะรูให้เทือกมันอยู่หรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่ครับท่านแต่ว่าเจาะลึกที่ว่านี้ประวิตรโต้ปมเจาะน้ำบาดาลแพงกว่าพิมรี่พายสิบเท่ายันตรวจสอบได้อ๋อยันตรวจสอบได้ก็ไม่ทราบว่ายันนั้นจะต้องเป็นยันอะไรหรือว่าจะยันจากไอ้นี้ที่แม่นั่งไขว่ห้างหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมโดย บางบ่อลึกสามร้อยถึงสี่ร้อยเมตรจะให้ขุดราคาบ่อเท่ากับความลึกสามสิบเมตรได้อย่างไรและท่อที่ใส่ไปก็ไม่เหมือนกันแต่ท่อที่ว่านั้นไม่ใช่ท่อออกซิเจนที่จะใส่ตอนมันจะรีบด่วนตายไปในวัยนี้นั้นก็ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอย่าไปพูดแบบนี้มันไม่ดีจริงๆส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่างบประมาณของกรมทรัพยากรบาดาลอะไรของมันนี้ราคาแพงกว่าพิมรี่พายสิบเท่าประวิตรผู้เฒ่าผู้ไม่รู้อะไรเลยถ้าเดินเต้นนกเอี้ยงในตำนานเดินลงรถแต่ละทีแม่มึงเอ้ยลุ้นว่าเมื่อไหร่นั้นมันจะเดินถึงงั้นราคาเราตรวจสอบได้ตลอดเวลาอยู่แล้วยืนยันว่าทุกอย่างเป็นไปอย่างโปร่งใสและมีการ ตรวจสอบในการจุบ่อจุดบ่อขุดบ่อบาดาลทุกบ่ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดอ๋อข่าวก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมอย่างดิบอย่างดีสาระแทบไม่มีก็เป็นข่าวที่เอามาสะท้อนให้ฟังว่ามันไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ก็เริ่มจะรู้แต่ที่รู้นั้น ก็ไม่ใช่สิ่งที่ประชาชนควรจะให้ความสดับรับฟังแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมและก็กลับมาที่ศรีธนญชัยลอดช่องกันก่อนโดยช่องที่ว่านั้นจะเป็นช่องที่ท่านคิดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจทราบได้ว่าท่านคิดอะไรอยู่แต่ที่แน่ๆวิษณุท้ายิ่งลักษณ์มั่นใจว่าไม่ผิดก็กลับมา จอยื่นอุทธรณ์ในสามสิบวันสั่งชดใช้จำนำข้าวนะครับท่านผู้ชมโดยอุทธรณ์ที่ว่านี้ก็คืออุทธรณ์จากศาลปกครองกลาง ไปที่ศาลปกครองสูงสุดนั้น โดยวิษณุเมื่อไรมึงจะหายงงไม่ใช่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 อู้ตายแล้วตายแล้วตาไม่ฝาดเมื่อกี้เติมให้โดยวิษณุไม่หนักใจศาลปกครองกลางเพิกถอนคำสั่งยึดยิ่งลักษณ์ชินวัตรชดใช้ค่าเสียหายจำนำข้าว สามหมื่นห้าพัน ล้านเพราะคดียังไม่สิ้นสุด ส่วนรัฐบาลครับท่านก็โหยเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยรัฐบาล จากกระทรวงการคลังจะยื่นอุทธรณ์ในสามสิบวันถ้ายิ่งลักษณ์คิดว่าตัวเองไม่ผิดก็กลับมา โดยถ้าเกิดเป็นผมเป็นยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นกูก็จะไม่กลับมาอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า กลับมานั้นก็โบ ยันตายเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมแต่โบที่ว่านี้นั้น ไม่ใช่ไอ้สถุนอะไร แต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวนั้นผมไม่พูดให้เปลืองปากเป็นเสนียดติดนะครับท่าน โดยศรีธนชัยลอดช่องอให้สัมภาษณ์กรณีศาลปกครองกลางสั่งยกเลิกคำสั่งกระทรวงการคลังอะไรก็อย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นโดยบอกว่าในส่วนของทรัพย์สินที่รัฐได้ดำเนินการยึดมาก่อนเบื้องต้นมีไม่ถึงร้อยล้านบาทซึ่งอยู่ระหว่างการเตรียมยึดต่อแต่เมื่อศาลปกครองกลางสั่งมาแบบนี้ก็ต้องหยุดและดำเนินการอุทธรณ์ต่อภายในสามสิบวัน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาเลยก็บาบาบาว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากไอ้ลอดช่องครับท่านโดยลอดช่องที่ว่านี้จะเป็นช่องไหนนั้นก็สุดแท้แต่แต่ที่แน่ๆอะไรกันว่าเนี่ยโพชี้คนส่วนใหญ่เห็นม็อบสี่เมษาทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวต่อรองคดีอ้าวอะไรของมันวะเนี่ยโดยนี้ไทยรัฐแจ้งเข้ามาโพชี้ชัดคนส่วนใหญ่ เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่เห็นเอ้ยเห็นม็อบสี่เมษา ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวขณะ เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ระบุเป็นม็อบต่อรอง ของคนต้องคดีหนุนสภาใช้กลไกจัดการสสหนุนม็อบเฮ้ยมันยังไงกันวะเนี่ยโอ้โดยมีโพลอันแรกชี้คนส่วนใหญ่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นม็อบสี่เมษาทำเพื่อประโยชน์ส่วนตัวขณะ เก้าสิบห้าจุดสาม ระบุโอ้ยมึงไปทำโพลที่ไหนมาวะเนี่ยนกดงสลิมพวกจันทานหรือเปล่าวะเฮ้ยนี่นะครับท่านผู้ชม โดยนี่เนี่ยเนี่ยอะไรของมันวะเนี่ยโดยโดยอันแรก เก้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันที่สอง เก้าสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่มันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะเว้ยเฮ้ยก็ไม่ทราบว่าไปสำรวจที่ ดวงอังคารดวงจันทร์หรือดวงอะไรนั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านโดยหัวปกข่าวก็เป็นแบบนี้โดยเดี๋ยวจะต้องดูอีกเล็กน้อยถึงปานกลางว่าโพลที่ว่านั้นมันจะเป็นโพลเถื่อนหรือเปล่า อือหืออะไรกันวะเนี่ยซุปเปอร์โพลโอ้โหมั่นใจแล้วครับท่านโดยวันที่สามเมษายนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนพดลกรรณิกา นี่มัน โอ้ยเหมือนคล้ายๆกับเหรียญเต็มอกสนามรบไม่เคยไปนะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุจนักรบห้องแอร์หรือเปล่าก็ไม่ได้มีเขียนในนี้โดยผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยซุปเปอร์โพล ก็ต้องขอข้ามผ่านมันไปเลยครับท่านแต่ก่อนที่จะข้ามผ่านนี้ได้ทำการ วิจัยเชิงปริมาณและการวิจัยเชิงคุณภาพโดยคุณภาพที่ว่านี้ต้องแถลงเรียนบอกออกมาก่อนว่าคุณภาพที่ว่านี้เป็นคุณภาพระดับสลิ่มลอดช่องหรือเปล่า จำนวน หนึ่งพันแปดสิบเอ็ด ตัวอย่างดำเนินโครงการระหว่างวันที่ยี่สิบเก้ามีนาถึงสองเมษายนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องให้ท่านดูเป็นขวัญตาขวัญใจก่อนเลยว่าเป็นเรื่องจริงอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวโดยด้านสุดๆมาก่อนกาลเวลาปารินาหีบศพต้องหลบทางไปครับท่าน ก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรของมันนั้นก็ไม่อาจทราบได้เหมือนกัน ซุปเปอร์โพลเราก็ต้องทำการเปลี่ยนไปก่อนครับท่านส่วนซุปเปอร์ตู่เฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มโดยตอนนี้หลังจากที่พลเอกประยุทธ์นั้นได้บอกออกมาว่าให้ประชาชนทั้งหลายนั้นไปเที่ยวกันนะในประเทศไทยอะไรพวกนี้ก็ต้องจับตามองเพราะว่าสงกรานต์ปีนี้นั้นรู้สึกว่าจะไม่มีการสาดน้ำงดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปะแป้งอะไรทำนองนี้แต่ไม่ทราบว่าถ้าเกิดรดน้ำศพไอ้ไม่ใช่รดอะไรวะรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ อะไรนั้นได้แค่อย่างเดียวตามที่มันแถลงออกมาเบื้องต้นนั้นก็ต้องติดตามอีกทีโดยปีที่แล้วนั้นสถานการณ์โควิดก็เข้ามาทำให้สงกรานต์ก็ไม่ได้เล่นอะไรกันนะครับท่านผู้ชม ก็ก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆปีที่แล้วแล้วก็ปีที่แล้วนู่นอีกนั้นมีเรื่องบ้าๆบอๆคอแตกรู้สึกว่าก่อนเลือกตั้งหรือว่าหลังเลือกตั้งแล้วว่าบอกว่าวันสงกรานต์ห้ามนั่งรถกระบะซ้อนท้ายซ้อนหลังข้างหลังนั้นก็เป็นที่น่าจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้หลังจากโดนจวกยับนั้นก็เลื่อนไปครับท่านอือหืออะไรกันวะเนี่ยโอ้โหสุดซวยจริงๆเลยเฮ้ยไอ้บี้ฟังอยู่จะยิ้มก็ยิ้มได้เลยตอนนี้รัฐมนตรีคนใหม่มาแล้วนะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีดี โดยประเดิมงานแรกชัยวุฒิลั่นเตรียมเก็บภาษีขายของออนไลน์เอาละเว้ยโดยชัยวุฒิรัฐมนตรีว่าการที่ต้นคนใหม่ที่มาแทนบีพุทธิพงศ์ผู้เป็นสลิ่มลอดช่องมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวเตรียมเก็บภาษีขายของออนไลน์แจ้งเหตุถ้ารัฐเก็บภาษีไม่ได้เอกชนที่แข่งขันแต่ไม่ขายออนไลน์ก็เดือดร้อนไปด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็โอ้ข่าวอะไรบ้าๆบอๆคอแตกแบบนี้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้เหมือนกัน และหากท่านมีความคิดเห็นอะไรก็ชี้แจงแถลงเรียนบอกมาได้ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมีการไปร่วมม็อบกันหรือเปล่านั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม และกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับท่าน จบผิดจบถูกมั่วหมดละ